โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวผลงานแหวนเพชรนะฮะ เป็นงานสั่งทำนะครับจากทางร้านนะครับ โอเค ตรงเพชรตรงกลางเป็นอ่าไซส์ ยี่สิบห้า ตังค์นะครับ ข้างๆเป็นไซส์ สาม ตังค์หกเม็ดนะฮะ โอเค ทางร้านใช้เพชรน้ำ เก้าสิบแปด vvs นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะฮะ โอเคคร่าวๆ เป็นแหวนผู้ชายนะ คิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่อายุวัยประมาณ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปสำหรับวัยนี้นะฮะ โอเคนะฮะ โอเคครับ ท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือจะโทรโดยตรงได้ที่เบอร์โทรศัพท์ได้เช่นกันนะครับ ส่วน ไลน์ แอดนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนคลิปในวิดีโอนะครับผม ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับผม